ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
เพราะทางการคิดว่าเผ่ายักษ์คือภัยคุกคามจึงได้สั่งการให้กองทัพซามูไรไปปราบเผ่ายักษ์ซะ หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดซามูไรก็ได้ปราบยักษ์ผู้แสนป่าเถื่อนลงได้และ เดี๋ยวนะข้าหยิบบทผิดมาหรือเปล่าเนี่ย เอาเถอะพูดสั้นๆก็คือความแค้นระหว่างมนุษย์และเผ่ายักษ์ก็ได้สิ้นสุดลง และจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขโอ้ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> การแสดงที่ดีต้องอย่างนี้แหละ <laughs> ใช่เลยลูกพี่
สมเป็นแก๊งอาราทากิของเรา
<laughs>
ท่านผู้นำตระกูลที่หลังเวที
ใช่ ยอดเยี่ยมมากจริงๆ แต่น่าเสียดายที่สำนักเทนเรียวมาถึง
จับพวกมันซะ
อ้าวเฮ้ย
ฮะ